มันม่วงอำเภอเดช
ทีมงานบันม่วงอำเภอเดช
นี่ทีมงาน
เอามา 20ตัว เหลือตัวเดียว
ของแท้ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวนี่จะว่าสิบ่มันเมื่อละมื้อนี้
ของแท้ สุดยอดแห่ง
คิดว่า จักสิเบิดบ่เบิดบ่ฮู้แต่ว่าคิดว่า
เคล็ดลับก็คือเอากำไรน้อยเดียวตัวละ100 200
บ่ต้องเอาหลายเอาหมู่เขาเอาตัวละพันก็สร้างเอาที่เฮาตัวละ200 300 พอ
ตัวละ100 200 300 โอ้
10โตก็สิได้ตัว2,000เนาะ
เคล็ดลับสำคัญเลยครับพี่น้อง
เคล็ดลับนี่คือบ่ต้องเอาหลายเอาหลายมันบ่ได้ขายเพิ่นว่า
บ่ต้องเอาหลาย ครับ
ต้องเอาหน่อยเอาหน่อยพอดีเอาพอดีกับผู้ซื้อ
นี่ละ ครับ
เขาหลายบ่ได้ขายเพิ่นว่า
ผู้ขายก็สิอยู่ได้ผู้ซื้อก็อยู่ได้
แมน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 
ผู้เลี้ยงก็อยู่ได้
แมน
กำไรตัวละ100
เอาเพียผู้นั้นผู้นี้นำเอาเพียผู้เมื่อเลี้ยงแน่เอาเพียผู้ขายแน่เดี๋ยวเนาะเพียเพิ่นทุกทางเนาะ
200 ครับผม
เขาว่าสั่นมันก็บ่ได้ขายจักทาง
ครับผม
จะเอาแต่ผู้เดียวมันแพงไผสิเอา
นี่ ครับผม
การค้าขายของคนเฮา
ซื้อให้หน่อยเขาก็บ่ขายให้อีก
เว้ยบ่เอาคือเก่าล่ะเฮาไปซื้อจากบ้านมามันถือหลายเขาก็บ่ขาย
แม่น ครับ ครับ
เฮามาขายแพงหลายเขาก็บ่ซื้อแม่นบ่ล่ะ
ครับ แม่นอยู่ครับ
มันอยู่ในจุดนี้ล่ะของแต่ละคน
ครับผม แยกการช่างได้ยักแม่พ่อบ่นี่
ครับสวัสดีครับ เมื่อนี้ได้ซื้อได้สองแม่แล้วครับแม่ละ20,000กว่า
20,000 กว่าบาท
ครับ
เป็นสายเล่บ่พ่อ
บอครับบามัน
ที่พ่อมัก อ๋อสายบามันมือนี่
สายบามันเมื่อนี้ซื้อบามันแม่สาวไปเลี้ยงงามๆครับ แม่หนึ่ง26,000แม่หนึ่ง30,000ถ้าแม่ตะกอนก็จะเป็นงัวราคา40,000กว่า50,000
ครับผม
ครับเที่ยวนี้ราคามันตกแห้ง ครับ เลยขายเลยซื้อแบบที่ว่าในแบบที่ว่าราคาถูกๆเมื่อไหวเห็นมาถือก็เลยซื้อ <laughs> ก็
แนะนำมันพี่น้องมือใหม่ในพ่อ
ครับเมื่อใหม่ที่จริงผมเนาะแบบที่ว่าการต่องัวในบ่อนเนาะอย่าไปต่อต่ำหลายต้องต่อ อย่าไปต่อสูงหลายต่อสิต่ำๆเนี่ยเพราะว่าต้นทุนเขาอาจจะมาต่ำๆเพราะว่าเขาจะไปต่อให้เขาสูงหลายเพราะว่าจังได้เขาก็ขายอยู่แล้วเขาได้เอามาครับ สำหรับผมก็ คือจะฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ
เอาครับขอบคุณหลายๆพ่อครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ฮาวขนาดเลยเอานี่ครับไผกำลังตามหางัวแม่ลูก เป็นแม่เล่ครับพี่น้องนี่ครับรุ่น138ถึง140ครับแม่นี่ แม่ลูก ลูกตัวผู้ ปาดแม่บักใหญ่ๆเงี้ยวๆแม่กระท้องเลย2 เดือนมาพ่อ ผสมตัวจริงมา
ผสมหลอดครับ
ผสมหลอดมานี่ครับแม่เพิ่นผสมเล่คือกัน นี่หน้าตาแม่เพิ่น แม่ลูกคุณลูกไส้เพิ่นอยู่ครับ ไปหาหมูคุณนะครับลูกไส้เพิ่นตัวใหญ่ๆนะครับ ที่แม่ตบก้นนะครับผม นี่ แม่ลูกลูกผู้ราคาร้านไหนพ่อ
ครับเปิดไว้45ครับ
45เปิดไว้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นี่ลูกไส้เพิ่นตัวนี้นะครับเด้อนี่ตัวใหญ่ๆเนี่ยลูกไส้เพิ่น โคมนี่จะเป็นสื่อ2ได้3นะครับผมแม่กระท้องแล้ว
ครับท้องแล้ว
ลูกที่ใดพ่อในท้องนี่
ลูกที่ไอ้สองครับ
ลูกที่2ค่าท้องอยู่
แม่นครับ
นี่หน้าตาแม่เพิ่นหัวโลนๆโค้งสร้างดีฝุ่นลูกไส้เพิ่นกำลังหาว
ครับ
บ่ค่อยได้ออกคอกบ่บักละ ฝุ่นครับ
ออกคือกันครับ
อยู่คอกใหญ่เลย อยู่คอกบักใหญ่ๆ บ่ค่อยได้เห็นหมู่วันใด นี่ครับลูกไส้เพิ่น แม่ลูกซื้อ2ได้3 45ห้องไว้
แม่นครับ ต่อรองเลย
บ่มีตำหนิหยังนะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิหยังครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้พ่อ
ครับ 066 059 4416ครับ
ครับผม พี่กัด
ทุ่งศรีอุดมนะครับเด้อ
ครับผมส่งฟรีเรียกโลพ่อ
ส่งฟรี100 โลครับ
100 โลไปเลยครับพี่น้องนี่ ซื้อ2ได้3นี่
ครับ
ลูกไส้เพิ่นเอาไปขุนต่อ
ครับคุณได้เลยครับ
ขุนได้เลยนี่ครับเอามันครับผม
ครับผม
ซื้อ2ได้3เหล่โค้งสร้างดี เอาบัดนี้แม่ลูกลูกตัวแม่ตั้งนี่ นี่ลูกแม่เพิ่นงามดีอยู่ครับ แม่ก็สูง135บวกครับแม่นี่นะครับผม โคมนี่ร้านไหนพ่อ41,000 บาทครับโคมนี่ ลูกแรกเลยพ่อนี่ โอ้นี่ครับ แม่ลูกลูกตัวแรกเลยลูกตัวแม่อย่างดี 40,000 ครับคู่นี่ ครับล่ำโตหน้าตา สงสัยหิวหยาแห้ง เอามาอยู่ นี่ครับถ่ายแม่เพิ่นเครื่องดำดี ต้นโตดีนะครับโคมแหลกของพ่อเพิ่น แม่ลูกลูกตัวแม่ เอานี่แหละครับเพื่อมีผู้มักสนใจนะครับผม แม่ลูกลูกแม่งามๆพร้อมไปผสมเอาใหม่ อีกตัวหนึ่งตัวนี้แม่ไข่อยู่ป่ะพ่อเรื่องไหน แม่สาว
ได้เที่ยนึงแล้ว
หัวสาว ขึ้นไปแล้วเธอหนึ่ง21 22รออีก20กว่าหมื่นครับก็ไปสมมาใหม่
รอประมาณว่าเขาจะได้แขวคู่
งัวอะไรเขียวคู่แม่นี่140บวกครับโค้งสร้างสูงใหญ่ ตื่นเต้นนี่ยังอีละฮะ ครับ ไม่เคยเข้าตลาดแจ๊กเทือบ่นี่ครับหน้าตาล่ำโต พ่วงหาง ช่วงท้ายเครื่องเพิ่น ตัวสาวนี่ร้านไหนพ่อ
33,000
33,000ห่วย <laughs> นี่ครับ
เป็นจังไหนราคา
เป็นแต่เลี้ยงอยู่เด่น33,000นี่ครับต่อรองได้อีก
คือจังไหนล่ะมัน ก็จำปันมันต้องได้ขายอยู่
33ครับแม่นี่ เบิ่งขาแข้งเกือบเรียบ
มันขึ้นเมื่อ21 22
ครับผม
ไปล่อสมเอาเลย
ไปล่อสมเอาครับแม่นี่ โอ้
ล่อสมเอาเลย
พ่วงหางช่วงท้ายเครื่องดำดีโค้งสร้างดี
ตัวนี้ล่อสมเลย
ตัวนี้พร้อมสม ไม่เคยเข้าตลาดจักเทือ
งัวยานคนงัวขังใส่ไฟกันแนวนี้ล่ะคันงัวอยู่ในไฟตื่น
อ๋อตื่นไฟตื่นลวดไฟเพิ่น
ถือไฟดาดตื่นรถได้งัวเพราะว่าตัวไหนล่ะ
ครับมัน ตื่น ตื่นอันลวดไฟเนาะ
แม่น
เอาฝาก
ตัวไหนคือกัน
เบอร์ติดต่อไปพ่อ
062
ครับผม
062 607 1611
พิกัดพ่อ
น้ำเกลี้ยง
น้ำเกลี้ยงนี่ครับเอา แม่ลูกก็มีแม่สาวพร้อมสมก็มีนี่ครับมัก ตัวใดก็เลือกเอา <laughs>
คือแม่แถมลูกไปเลย
ซื้อแม่แถมลูก
19,000
แม่ลูก 19,000ลูกตัวเถิก โอ้อนาคตพอพันธุ์ตัวนี้ <laughs> ต่อรองได้อีกนี่ครับนี่แม่เพื่อน120
ต่อได้อีกก็
25เนาะความสูง นี่ลูกไส้เพื่อน ลักละมามี <laughs> นี่ครับหน้าตาลูกไส้เพื่อนลูกแรกเลยตัวนี้
ลูกแรกลูกแรก
โอ้นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแรก
ตัวแรก
ลูกตัวเถิกนะครับพอพันหน่อยๆนะครับ นี่หน้าตา
19,000 19,000
19,000 บาทครับโคมนี่
ราคาห้อง
ราคาห้องไว้
ราคาขายมีอีก
ราคาขายมีอีกครับ
ครับ
ซื้อแม่แถมลูกบ่หรือซื้อลูก
คือแม่แถมลูก
<laughs> ซื้อลูกแถมแม่ โอ้เครื่องดีครับตัวนี้เป็นแต่เลี้ยง แม่ลูกนี่เหลือคู่เดียว โอ้ตัวนั้นก็แม่นกันบ่ครับ
ขายลูกไปแล้ว
ตัวนั้นขายลูกไปแล้วเหลือแต่แม่
เหลือแต่แม่18,000
แม่นี่เนาะครับเนาะ
ครับเหลือแต่แม่18,000
18,000 บาท
ห้อง
ห้องไว้
ราคาขายมีอีก
130ประมาณนี้
ครับ
นี่ครับแม่นี่แม่แยกลูก
แม่แยกลูก
โอ้ตัวนั้นแถมมาเก็บบ่ตัวนั้น
ตัวนี้แถมมาเฮ็ด
<laughs> นี่ครับแถมมาเก็บครับตัวนั้น นี่หน้าตา นี่ไปนั่งพูดอีกละ เมื่อกี้นี่มั้งครับพ่อเฮาห
ครับผม่
วยขึ้นเรือน้อยใช่ไหมนี่ขายดี
ครับครับพอได้ขายครับ
เอาฝากเบอร์ติดต่อไปครับ ครับผม
092-460-3172
อำเภอ
พายุครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
มันครับผม
โอเคที่อะไร
เอามาเบิ่งแม่ไข่ใหญ่ๆ แม่นี่ท้องออกฟอร์ด8 เดือนนะครับผมประกันท้อง ประกันท้องออกฟอร์ด8 เดือนครับแม่นี่140ได้ครับแม่นี่โครงสร้างสูงใหญ่ ครับลำโตเรียมโตเพิ่น พ่วงหางดีเครื่องดำดีนี่ครับผมตัวนี้ อ้าวไผมักงัวทอง ใหญ่ๆนะครับผมโครงสร้างดีเบิ้ง น้ำรางบือเรื่องมันครับตัวนี้เป็นประกันทองให้8 เดือนราคาล้านนะครับแม่นี่ 42,000แม่ดำๆนะครับผมนี่ 42,000 บาทลูกยักษ์ตัวนะครับ ลูกสองตัว โอ้ นี่ครับมาเพื่อมีผู้มักสนใจ เพื่อนี่ประกันทอง
คลอดกำหนดคลอดวันที่ 4 กรกฎาคม
กำหนดข้อนะครับ4 กค 66
แม่นครับ
นี่ครับออกฟอร์ด เอาเพื่อมีผู้มักสนใจนะครับผม นี่ เอาประกันทองให้เลย
ครับ 096
096
3939 ครับ
3939
080 ครับ
080
ครับ
อำเภอไหนครับ
พายุครับ
พายุ เอาเพื่อมีผู้มักสนใจก็โทรมาต่อรองเบิ้ง มีรถรับส่งคือเอา
แม่นครับ
นี่ครับ โซนเนี่ยนะครับแม่ทองใหญ่ๆ โอเคครับผม 8,500
ครับผม
โอ้นี่ขายเรียบร้อย
ขายเรียบร้อย
เอาไปคุ้นบ่บัดนี้
จังว่าเพิ่นจะไปคุยอะไรคือ
เอาไปคุ้นละ
ครับครับ
สายขุนครับสายเถิก
ครับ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 ยัง
8,500 ซื่อๆโอ้เหลือหม้อดำนี่
ครับนี่ยังมานี่บัด เดี๋ยวหมอรับนี่เอา
ร้านไหนพ่อ
14,000
14,000
ครับ 14,000
ดำดำนั่นนะ
ครับครับครับ
14,000อยาก
ครับครับครับแมนแมน
โอ้ ตัวนี้แม่นี่บ่พ่อ
อีแม่สาวน้อยนี่อีแม่สาวน้อยก็14,000น่ะ
สาวน้อยก็14,000
ครับครับครับ
ครับรุ่น120บวกกับความสูง
แมน แมน
ประมาณ120 25แล้วบ่เกินนี่ดอกสูสี
ครับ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 แมนแมนแมน
โอ้แต่พวกอะไรน้อยนี่บ่พ่อแม่นบ่เลย
ครับผมแมนอยู่
แม่นกันบ่นี่
ตัวนี้ของเพิ่นตัวนี้
นั่นแต่ของพ่อเนาะ
ครับครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์ใดพ่อ
088
088
4737
4737
538
538
ครับผม
อยู่อำเภอใดพ่อ
ปังกู้ครับผม
ปางกูครับผมมันมานพ่อ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
แม่งัว 8,500
แม่งัว8,500นี่ครับแม่นี่ครับร้อย ความสูงกับประมาณเมตร 10นี่แหละเมตร 10เมตร 15เปิดราคาไว้
8,500
8,500ซื่อๆนี่แหละนี่ครับ มมีหมื่นครับตัวนี้8,500ซื่อๆนี่แหละงัวไทยบานบานนี่ครับ แม่งัวคักๆนี่แหละพอแล้วว่า8,500นี่แหละครับเบิ้งเอา โอ้นี่ครับ บักแม่ใหญ่ได้พอแม่ไหนบัดนี้
แม่ใหญ่26,000
26,000แม่เดียว
แม่เดียวขายลูกมันออกเลย
ขายลูกออกไปแล้วเหลือแต่แม่ครับแม่บักใหญ่ๆครับ145บวกครับ26,000ตีราคาเนื้อเลย โอ้นี่ครับนี่26,000 บาทครับแม่บักใหญ่ๆเลยนะครับผม ความสูงนี่145ครับผมแม่นี่นะครับหน้าตาเพิ่น นี่ครับ26,000เบิ่งเอา งัว26,000เบิ่งเอาพี่น้อง พอเราตีราคาเนื้อให้เลย มีสองตัวดิบ่พ่อ
เออสองตัว
โอ้เหลือสองตัวสุดท้าย นี่สายหูครับ เอาเพื่อมีผู้มักสนใจ
เลี้ยงก็บ่เลี้ยงดอกคามันถือ
ใครมักเอาไปเลี้ยงต่อก็ได้ นะครับโครงสร้างใหญ่ๆ26,000โอ้เอาเบอร์โทรไว้พ่อ
085
085
097
097
6286
6286อำเภอ
น้ำเกลี้ยง
น้ำเกลี้ยงนะครับ นี่แหละครับ ห้องพ่อเรา <laughs> เพื่อน สดชื่นไป <laughs> อยากได้แบบสามตัวแสน
แม่น
นี่ครับรุ่นใหญ่ๆครับอยาก35เขาให้หลายไม่ได้หรอพ่อแบบนี้
เพิ่นให้30,000
เขาให้เดี๋ยว30พอดี บักลาไปยังไงบักลา ผ่านสงครามเวียดนามมาจากหน่อย มีห้อยแผลนิดหน่อยครับ อยาก35ครับก็ให้30,000แล้วนะครับผม138ถึง140ได้ครับเทือกตัวนี้ นี่ครับใหญ่ๆ เหลือตัวเดียวบ่พ่อ โอ้นี่ครับนี่ เทือกใหญ่ๆนะครับ35เพิ่นห้องไว้ ก็ให้30เพิ่นว่านี่หน้าตาเพิ่น
ขายก็สิขาย34
33 34นี่เขาขายอยู่วันที่พอว่า นี่ครับใหญ่ดีครับบักเทิก
โอ้คันบ่มีคันบ่ไปสงครามมานี่ขาย40,000กว่า ตั้งแต่ไปสงครามมา
มันไปสงครามมาไล่เบิดวันนี้
โอ้ไล่เสือ
ไล่เสีย
ได้นุ่งเสือสงครามมา
ครับผมยาวดี หามีเบอร์ติดต่อบ่พ่อ
เบอร์บ่มี
ชื่อได้บ่ บ่มีนะพ่อเนาะอยู่อำเภอใดพ่อ
แต่ว่าลูกบ่อยู่พายุ
พายุคือกันนี่ครับพ่อเราอยู่พายุนี่ครับ มีตัวทึกตัวเดียว เอามันมานพ่อมันมานเดี๋ยวก็ได้ขายจักหน่อยนี่ละ
มีตัวเดียวนี่ละถือมือนี่ บ่ได้
<laughs> 20,000พอดี โอ้คุณ มีสัญลักษณ์ใบโพธิ์ความตัวนี้ <laughs> ลูกสาวเพิ่นตัวนั้น แม่ลูกลูกตัวแม่ พอเราซื้อไปแล้ว20,000ครับตัวนี้ราคาซื้อ หน้าตาแม่เพิ่น เอา ลูกแม่เพิ่นเลยขายได้นะครับตัวนี้ ลูกแม่ นี่ราคา ซื้อขายกัน
ขาย14,500นี่ แม่ลูกนี่ ถือมันเกลือ
นี่ครับพ่อ โอ้นี่ครับผม แม่ลูก
ถือมันเกลือแม่ลูก14,500นี่
14,500
แม่โอ้ยนั่นละ14,500
เอา ใครมักของถือกันวะ แม่ลูก ลูกตัวเถิก
14,500ต่อได้อีก
14,500
แมน
โอ้นี่ครับนี่ไฟมาของถือก โอ้ซื้อแม่แถมลูก
ซื้อแม่แถมลูกซื้อลูกเสียแถมแม่
ซื้อลูกแถมแม่นี่ นักมวยเก่าพร้อมตัวนี้นี่ครับหน้าตาเพิ่นล่ำโตสูงกับประมาณ125บ่เกินนี่ ครับหน้าตาล่ำโต โอ้ นี่ครับ แม่ลูก14,500นี่หน้าตาแม่ เบิ่งลูกชายเพิ่นครับ อ้าวไผมักของถือกโทรมา มีคู่เดียวบ่ครับมื้อนี้
มีคู่เดียว
เหลือโคมเดียวสุดท้าย
แมน
โอ้ ขายดีแห้งตัวนี้ <laughs> เบอร์ติดต่อไว้
เบอร์โทรศัพท์ก็เสียแล้วครับ
โอ้ย
ติดต่อบ่ได้
<laughs> ติดต่อเลย
เสียได้หมดเสีย
เอา082
082-864-2452
864
2452
2452
ครับผม
พอโทรศัพท์คุณเดชเสียพอท่านได้ซื้ออยู่ท่านมีเงินซื้ออยู่
โทรมาติดต่อได้หมดละติดต่อได้
โอ้
ติดต่อได้ครับ
แม่ห้างแม่ไม้โทรมาด่วนบ่
ไม่ห่างไม่หมายแต่มัก น้ำปลาเนาะ
เอานี่แหละครับมันหมานครับผม นี่14,500
แม่ลูกเนี่ยบ่แพงเลย
ต่ออะไร
หมื่นตัวไหนก่อน
ฮะ
12,000บ่
ขาย12,000ก็ขายก็มีผู้ซื้ออีหลี
12,000ก็ขาย ยี่ละเป็นยังไงนี่ละอ้าว แบบเท่ๆเลยตัวนี้ <laughs> นี่งัวเหลือเขาเดียวเท่บ่ นี่ครับ นี่เอาเบิ้งหน้าตาล่ำโตเลี่ยมโตเพิ่น อันแม่สาวนี่หลายนะครับ
ห้อง29ครับ
ห้องไว้29,000นี่ครับเบิ้งหน้าตาเพิ่นหน้าตาสวยดี อายุจักเดือนละครับนี่
7 เดือนครับลูก31
7 เดือนลูก KF31 หน้าตาดี นี่ครับเบิ้งล่ำโตเบือลึง ขาแข็งเกือบเรียบ29,000 บาทครับ ห้องไว้ สูงกับประมาณ125ครับ29,000สูง125แม่เพิ่นบอกทางนั้น
เนี่ยครับ
โอ้คือเชื่องดิเถอะ
เชื่องครับเชื่อง
เชื่องปานเต่า <laughs> นี่ครับหน้าตาเพิ่นลูกยักษ์โตแล้วครับ
ตัวนี้ตัวสองครับ
ตัวที่สอง ผสมไหมหรอครับนี่
ผสมนะครับใน
20 มื้อ โอ้นี่ครับเบิ้งนุ่มเพิ่นขาแข็ง หนาดีอยู่ครับ135นะแม่เพิ่นก็ได้นะครับความสูงแม่ เครื่องดำดีพ่วงหางนะครับผมนี่ครับแม่นี่เฉพาะแม่หลายได้หรอบัดนี้
ที่หาครับ
45คันโยกโคมเหรอครับ
75ครับ
75ถ้าเป็นโยกโคมแม่ลูกล่ำโตดีครับเงาๆเชื่องดี มีคู่เดียวบ่ครับ ต้นกับคู่กันบ่
แม่นครับ
เอาอีกโคมหนึ่งหลายนะครับนี่ ห้องไว้ตายเลยพ่อ
26,000
26,000ลูกแม่
ลูกแดงประดู
ลูกแดงประดู
แม่สมเหลวหิ้วโก้
แม่สมเฮียวโก้จักเดือนหรอพ่อ
2 เดือน2 เดือน
2 เดือน ซื้อ2ได้3เป็นรุ่นเอา26,000โคมนี่ นะครับยกโคมเลยก็ได้ขั้นเฉพาะลูกสาวหรอพ่อ
ลูกสาว15,000 แยก
ลูกสาว 15,000แม่ละบัดนี้
แม่สิก็แยกราคาเดียวกันแหล้ว
เดียวกัน25,000เอ้ย15,000
15,000
นะครับตัวละ15,000ขั้นแยกขั้นเอาคู่นี่26,000 ต่อรองเอาอีกจักหน่อยนะครับหน้าตาแม่
แยก
โอ้มีใบโพธิ์ให้พ่อตัวนี้ นี่หน้าตาสูงกับประมาณ125นะครับผม เรียมโตยาวดีในท้องเป็นฮิ้วโก้
ฮิวโก้2 เดือนกว่าแล้ว
โอ้นี่ครับ เอาฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับผม
เบอร์ต้นนั่นครับตัว
เปิดได้หน่อยป่ะนี่เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เบอร์ติดต่อครับผม
097
097
129
129
1742ครับ
1742อยู่อำเภอไหนครับ
อำเภอสำโรงครับ
อำเภอสำโรงจังหวัดอุบล
ครับผม
มันมาครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็นยังไงก็ข้างเดียวเป็นยังไง
เขาแต้มบ่อยู่ครับตัวหน่อยแม่น
<laughs> แต้มบ่อยู่ โอ้ได้ไหมสอมไหม เอานี่แหละครับมันครับผม
เดี๋ยวว่านะเว้ย เฮ็ดตะข้อไหมมันจะได้50,000ได้หัวนี่ แม่ยังลูกแม่ยังดีเลย งามอยู่งามอยู่
เปลี่ยนอัน ต้องข้อไม่ป่ะพ่อ
เปลี่ยนตัวขับเปลี่ยนตัวข้อใหม่ครับเปลี่ยนตัวข้อใหม่มันจะได้ 50,000หัวนี่
สูง 139
แม่ลูก ลูกตัวแม่
แม่ลูก ลูกกับแม่
เขาบอกให้เปลี่ยนตัวข้อใหม่ให้ได้ 50,000 ได้
ราคาเปิดไว้หลายไหมพ่อ
ราคาเปิดไว้43
43
100 กิโลส่งฟรี
100 กิโลส่งฟรี
100 กิโลส่งฟรี
นี่ครับ สูง 130กว่าป่ะพ่อ
ส่งฟรีตัวเพิ่นว่าว่ะ สูง 138
ข่อยป้าว่า
ครับผมนี่ครับแม่ลูกลูกแม่
ก็บ่ไปเลย
นี่หน้าตาแม่
100 กิโลว่า
กำลังเต้านมกัน
ลูก KF31
น้ำดีแห้ง
ลูกสาว KF31 นี่ครับเบิ้งเต้านมเพิ่น
มาเลยครับนี่มาเอาไปเลี้ยงแน่นี่ผมจะ
โอ้
หาว่าเลี้ยงนั่น
หน้าตาแม่ลูกที่ไหนล่ะพ่อนี่
มันนี่เอาว่าแม่ลูกนี่ไป
ลูกยักโตเหรอครับแม่นี่
ลูกสอง
ลูกสองโต นี่ครับเพื่อมีผู้มักสนใจนะครับผม
มาเอาไปไงมาเอา
กำลังเต้านมกันเลย
นี่เราว่าเลี้ยงเป็นแบบนี้แล้วนี่
นี่ละกำลังดูดนมกันนี่ละ
บ่แม่นงัวไข่ดอกแต่ว่าไข่เสียให้เลี้ยง
โอ้นี่ครับแม่ลูกของแท้
ออกมาลูกแม่เลยว่าต้องไปรอดุน
ลูกแม่ไม่ต้องเป็นรุ่นยากลูกสาว KF31 เอาเพื่อมีผู้มักสนใจนะครับพี่น้อง เบอร์ติดต่อเบอร์ไหนพ่อเบอร์โทรเบอร์ไหน
โอ้ยเบอร์โทรพ่อใหญ่จำบ่ได้เด้อ
พ่อใหญ่มวยเบอร์โทร
พ่อใหญ่นี่บ่พี่เบอร์โทรเลยเจ้าว่ะ
<laughs> อยู่อำเภอไหนล่ะพ่อ
อยู่อำเภอ เมืองจังหวัดศรีสะเกษนี่ล่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
กม.15จากศรีสะเกษมา
กม 15นะครับผมเอาพ่อใหญ่ยังครับ
พ่อใหญ่สิทธิ์
พ่อใหญ่สิทธิ์ โอ้นี่ครับเอา นี่ละเบอร์โทรว่ามีใครมาตลาดจังมาต่อเอา บรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือแยกการช่าง เบิร์ดแล้ววะครับ เหลือจากตัวมันนี่สวัสดีครับผม
เหลือห้าตัว
เหลือ5ตัวเบาๆโอ้มักของดำๆเนี่ยเป็นยังไง
ของดำๆนี่19,500
แม่สาว
ค่ะ
โอ้ย
สาว
ฟังบ่ผิดตัวนี้
9,500
19,500แม่สาวหัวโลนโลนดำๆหน้าตาดี เตือนเราไว้ละ135ได้อยู่ครับความสูงนะครับฟังบ่ผิดครับ19,500โอ้
9,500
น่าซื้อแห้งตัวดำใหญ่เหรอครับบัดนี้
ตัวดำใหญ่23,000ประกันท้อง4 เดือน
23,000ประกันท้องอีก4 เดือน อ้าวใครมักของดำๆนี่ครับประกันท้อง4 เดือน135บวกขึ้นกันครับแม่นี่ นี่ครับประกันท้อง สมตัวจริงไหมครับตัวนี้
ตัวนี้สมโตค่ะ
สมโตมา ตัวท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องตรวจซ้ำอีกก็ได้ค่ะข้ามมือ
ตรวจซ้ำอีกก็ได้นะครับผมท้อง4 เดือน ตรวจซ้ำอีกตรวจแล้วตรวจอีกก็ได้หันหน้ามาอีกละ ลูกสองขึ้นอยู่ครับตัวนี้ก็ได้นี่ครับ เตรียมตัวเบิ่งนมอ่ะประกันท้องให้ตัวท้องเรียบร้อยแล้ว เอาเหลือแม่ใดครับงามๆมื้อนี้
แม่แดงนี่
แดงแดงงามๆสาว
29,500แม่สาวเป็นลูกของแม่นั่น
เป็นลูกของแม่นั่น29,500
ค่ะ
โอ้ครับผมครับ29,500ครับแม่นี่ แดงแดงงามๆแม่สาวลูกของแม่ใหญ่นั่น โอ้คือแดงครับ
แดงดี
29,500นิ่งดีขนาดเลยอีละตื่นแล้วบ่ <laughs> นี่ครับเรียบโต เบือลึกน้ำลางพ่วงหางช่วงไทยเครื่องดำดี นะครับพ่วงหาง แม่เพื่อนละครับ
แม่เพิ่นห้อง32,000ผสมวันที่7 เมษา
แม่ห้อง32,000 ผสม
รอ รอตรวจทองมือนี่
ตัวจริงครับหรือผสมหลอด
ผสมตัวจริงค่ะ
ผสมตัวจริงมานะครับผมเดี๋ยวเบิ่งแม่เพื่อน นะครับแม่ใหญ่ครับผมแม่เพื่อน นี่ครับหน้าตาดีกันครับลูกสาวลูกกระแดงแม่กระแดงคือกัน
ถ้าเอาแพ็คคู่ลดราคาให้อีก
138 แพ็คคูหลายไหมครับแพ็คคู
แพ็คคู่55,000
แพ็คคู่นี่55,000
ใช่ถ้า
ถือตัวละเศร้าหาตัวนี้
ถูกตัวละ
เศร้าหาก็กลัว
7,500
ครับผม แม่ลูกกันแม่ก็ผสมเรียบร้อยแล้ว
แม่ลูกกันค่ะ มีน้องขายไปแล้ว
น้องก็ขายไปก่อนแล้ว
ค่ะ
โอ้17,500ครับแม่สาวคือกัน สาวน้อยสูง120บวก หน้าตา ไม่ยังก็ยืนนิ่งดีเลย <laughs> หิวยาบ่เรียกไหนเนี่ยยานะยึดขานั่น เห็นบ่
เมื่อยเมื่อยนั่งรถไกลเมื่อยลงความลงเครื่องมาก
นั่งรถไก่ เขาก็ลงเครื่องมานะครับอันนี้รุ่นกลางๆครับผม125นะความสูง มือเรื่องนี่นะครับเมืองไทยให้ เครื่องกระดำดีกันตัวนี้ พ่วงหางดีเครื่องดำนะครับผมนะครับเตรียมตัว19,500
17,500
17,500ลดราคาให้ทันที
ค่ะไม่ร้องนั่นแหละ 17,500
เดี๋ยวต่อไปกับว่า16,000เลยแบบนี้ เอา17,500ต่อรองได้อีก
ค่ะต่อรองได้
เอาห้องไลฟ์ขายหน่อยคือเรา
เบอร์โทร
ครับผม
081
081
311
311
8847
8847
ค่ะ บุญทลิกอุบล
คุณธลิกอุบลส่งฟรีกี่กิโลครับ
ส่งฟรี100 โลค่ะ
100 กิโลโอ้จัดให้ทันทีเลยนี่ครับ
จ้ะ
โอ้แม่สาวแดงๆแล้วนี่เป็นแต่งามนี่ครับนี่เป็นได้เลี้ยง แม่ทองก็มีแม่สาวก็มี แดงๆงามๆครับแต่ละตัวเอาเพื่อมีผู้มักสนใจนะครับผมโทรมา ต่อรองเอาแจ็คเล็กแจ็คน้อย ก็ได้ค่ารถค่าเรือ นี่ครับ <laughs> เอามันๆครับผม
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับผม เฮ็ดเบียกกันนะทางนั้นเอาเฮ็ดเบิ้งมาสดกันนะทางนั้น
จักสิว่าจังไดดอก
เอา สนกันอีกอย่าเพิ่งเศร้าสนอีก สน <laughs> สนกันก่อนอย่าเพิ่งเศร้าอีก เอาจักเถิกหน่อยเถิกใหญ่บ้านนี่ โอ้มาซื้อบ่พ่อ ได้แล้วบ่พ่อ
ยังอยู่
หาเนี่ยได
จังว่าผมก็พูดกันก็ลองเหมือนกัน
เอา สวนสนามขนาดเลย อ๋อกำลังสนใจตัวนี้บ่ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
โอ้
ว่ามันตีมันนุ่มมันจังไดมันนุ่มมันติดให้จังไดบ่ได้เปิดตาหน่อยจ้า
เพิ่นบ่เอาออกมาโชว์เล็กหน่อย เบิ่งแล้ว
แซ่บโลด
จังสิเห็น
เฮ้ย
มันเหยียบน้ำเลยแล้วบ้างโอ้มันเหยียบเล็กเลย
เบิ่งดากเบิ่งดากเนี่ย
อ๋อนมมัน มีติ่ง อ๋อ
บ่บ่หลังลาบ่ขันมีตำนี้อ้ายบ่อันเด้อ
มันมีติ่งนะครับสังเกตว่ามันมีติ่งนม ติ่งเม็ดข้าวโพดเขาเอิ้นว่า ก็บ่เหมาะปานใดแล้วมันมีติ่ง เม็ดข้าวโพด บ่แนะนำปานใดครับ บ่ควร
มันบ่อ้วน
บ่มัน มีตำหนิเหินมีนม ได้ล่ะ นี่สังเกตเบิ่งจักหน่อย อยู่ไหนล่ะ
ว่านมมันบ่
มันจับได้บ่อันตรายได้เพิ่งไปไกล
ไหนมันสิตี
ขายแม่ไปแล้วเหลือลูก ปาด เบิ่งแม่ซะก่อน แม่เล่145บวก ขายแม่ไปแล้ว ขายหลายไหมครับ
36,000
36,000ขายแม่ไปแล้วเหลือลูก ลูกผู้ลูกแม่แล้วนี่ ลูกผู้พร้อมขุนเลยตัวนี้ นี่ครับลูกผู้หลายนะครับ
อยากได้13,500
โอ้อยู่หย่องแสนหย่อนแสนยักหน่อยพี่น้องอยากได้13,500หนาดี นี่ครับลูกไส้เพิ่น13,500โอ้แม่คือโหดดีแท้ นี่ครับ <laughs> หน้าตาแม่เพิ่น อ้าวไฟเสียไปขุนต่อ13,500ต่อรองอีกจักหน่อยแม่นบ่ครับ
แน่นอน
แม่สาวหน่อย หลายนะครับคามัน
ตัวนี้ได้2,800 2,800
12,800นี่ครับแม่นี่แม่สาว
เล่ไทย
เล่ไทยๆ เล่ผสมไทยๆนะครับ เอาสูงก็125อยู่ ขาแข็งดีปัดยุดท้ายเขานี่ครับ <laughs> นี่ถ่ายตัวใหญ่ เอาเบิ้งอาจสิบละเอียดไปในขออภัยน้ำนี่ครับนี่เอาบักทึกนี่ไปขูดต่อ เหลือแค่นี้บอกเขา
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อไว้
081
081
355
355
6428
6428
ก้าวเจริญ
ห่วยเก่าจะเลือก สมเอง
ขอบคุณครับ
สมเองเลยบ่
ก้าวเจริญ
ขึ้นสมเองเลยบ่
สมเองครับ
ห่วย
ปัญหาจะความมา
เอา